สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพิ่นเตยเสดิร์ดสุภูสุคนครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยเสดิร์ดลำเพลิน Official ครับ มาอัปเดตอาคาร ห้องซ้อมดนตรีกับ ห้องพักแดนเซอร์ครับ อัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันครับ ช่วงนี้ก็เป็นงานก่ออยู่นะครับ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ นอกจากเขาสิมีงานก่อแล้วเขาก็มีงานกวดนะครับ แผนกก่อกับก่อแผนกกวดกับกวดนะครับ ก็สิเป็นสีไงๆเล็กน้อย นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อ โอ้ห้อมแล้วเนาะห้อมแล้วเนาะ
ห้อมแล้วห้อมแล้ว
ไก่แล้วอันนี้ช่องลมช่องช่องลมเดี๋ยวนี่ นี่แผนกปาดครับ เขามีหอดนักปราดพร้อม <laughs> นักปาดปูน ปาดอิฐ ท่านี้ก็จะเป็นแผนกกวดนะครับ กวดกวดกวดไป ห้องนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ น่าก็จะใส่หน้าต่างตัวบัดนี้
เฮ็ดห้องนั่นไม่แล้ว
งานก่อ ใกล้แล้วพี่น้องนะใกล้แล้วครับ โอ้บหลายพี่น้องรอเบิ่งนะครับสัมพันธ์มันออกมาแล้วมันจะคือตามรูปตามแบบที่เป็น อ่า โชว์ไว้บ่ สไตล์นอร์ดิกเดี๋ยวพี่น้องช่วงนี้พี่น้องกับวิจารณ์ว่ามันคืออันนั้นคืออันนี้เนาะ ยังรอเบิ่ง
นี่ เท่ได้ไร เจ็บจีกูนั่งเลย
นี่ก็จะพาพี่น้องขึ้นไปอัปเดต งานเท พื้นเทคานเทพื้นชั้นสอง พาพี่น้องขึ้นไปอัปเดตครับ ไป ไปกันเลย ครับสวัสดีครับพ่อ ขึ้นเทิงมาเดี๋ยววะ
ครับยังขึ้นเทิงแล้ว
ที่ผมก็ว่าจะขึ้นไปซ่องมือยังไง จะเอาขึ้นได้ป่ะสิ
ได้แข็งแห้งก็ว่านี่
พ่อถือไปผมวันนิดเดียวครับเดี๋ยวผมเน็บอันนี้ ครับ ไป นี่ สวัสดีครับ โอ้ยเดี๋ยว สบายแต่บัดนี้ยัง เอาไว้เอาไว้ ไม่นาไม่ไว้กลางคมไว้กันครับ อืมเอาเทิง มันนี่ก็จิเป็นงานเขาแบบเสาหรือเปล่าเนาะ ครับ กำลังทยอยขนแบบขึ้นมามัดเหล็ก แผนกมัดเหล็กก็มัด งานคืบหน้าไปทุกมือพี่น้อง เห็นความคืบหน้าเห็น ความก้าวหน้าทุกมือ บ่มีสะดุด งานเดินทุกมือ
นี่เดินแบบครับมื้อนี้
อืม ครับโอ้งานเดินแบบแล้วพ่อแบบแบบใดพ่อ <laughs>
แบบเดินแบบมื้อนี้
อืม
บ่หลายหรอกครับมื้อนี้เพิ่นปล่อยถิ่มหมดแล้วเพิ่นมาซ้ำนี่
อ๋อ ก็ถือว่าสำหรับหน้างานของเฮานี่คือคือห้อมแล้วแม่นบ่พ่อ อืม
หลายเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับห้อมแล้วล่ะ
อืม
เสาเสียบันไดจบ
อ๋อ
เสากับบันไดนี่แหละครับ
เลื่อนก็แท้แล้วเสา
ครับ
เหลือบันได
อืม
งานกองงานกาบเพิ่นล่ะมาโครงหลังคา
อ๋อเป็นคนละชุดไปแม่นบ่พ่อเนาะ คันแล้วแล้วจะว่าคิดฮอดทางนี้ติบัดนี้สิว่าคิดฮอดผมติ
กินฮอดอยู่แล้วกินฮอดกับ้เบิ่ง
โอ ยว่ามันจากผู้เวียงมานี่คิดฮอดก็สิอดเอาพุ่นนะ
กินฮอดกับเบิ่งทางโทรศัพท์ละบาดนี่
<laughs> เจ้ม่วนเด้ครับม่วนเด้อยู่นี่ อบอุ่นเด้อยู่นี่อบอุ่นจนฮ้อนหมดละตอนนี้ก็ได้
ฝากไปหาหมูไปอยู่ประหยัดในมือ อยากวนตัดเสา
พูดได้ก็เอาเอาเอาเว้าเว้าเว้าเด้อเพิ่นเพิ่นเบิ่งอยู่บ่อีพ่อเว้าเลยเว้าเลย
เสาโทษหลาย เบิ่ง เดี๋ยวเพิ่นก็เบิ่ง
อืม
ฝากหมูไปหายกเสาอยู่พยัก
อ๋อทีมนี้
อย่าวนตัดเสาหลายเสาเอกเสาโทมีไส้
อืม อ๋อ ทีมงานพยักเด้ออีพ่อเราฝากความไปหาอย่าอย่างมแต่เสาเอกเสาโทหลายว่าซั่น อืมอืม อัน ห่วงไส้โอ้โหห่วงไส้ว่าเถอะ โอ้อันที่ว่าจอบจอบยามไส้ติเดี๋ยวนี้โอ้
เสาวันนี้
อืม โอ้ยกเสาเอกเสาโทก็เลยยันไส้หัว
หัวหน้าใหญ่พาไป
อืม อืม
หัวหน้าร่องพามาทางที่มื้อนี้
ครับ เพิ่นก็สิบ่ใส่ตรงไว้อยู่บ่ <laughs> ก็สิบ่เอามาตรงมาฝากกันอยู่บ่คือจั่งใด <coughs> คือตรงก็สิหัวอีก <laughs> อืมเอาพี่น้องเว้าเนาะหัวม่วนครับเว้าหยอกกันแต่ก็ฝากฝากอีพอเราก็ฝากอีหลีล่ะผู้อยู่ทางพยัคฆ์เด้อผมสิลงอย่างน้อยนี่ล่ะคันเบิ่งกัน <laughs> นั่นล่ะ เพื่อเพื่อกันแน่เด้อว่าซั่น <laughs> อืม เนี่ยพี่น้องเฮ็ดงานไปครับเว้านัวหัวม่วนไปมันจังบ่เครียดตัว ใกล้แล้วใกล้แล้ว งานก็คืบหน้าเดิน เดินไปเรื่อยๆบ่มีสะดุดครับจักหน่อยก็สิ อันนี้ก็สิ หลังคาก็สิชนกันกับไอ้ห้องน้ำ เพราะว่าหลังคาเชื่อมกัน ครับประมาณนี้ เป็น step step ในการทำงานครับมามาอัปเดต อ่า อาคาร ห้องพักแดนเซอร์ครับที่พื้นชั้นสองตัวนี้ก็จะเข้าแบบ อัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันครับทุกผู้ทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องสิได้ตามเพิ่นเพิ่นผู้ช่องใหญ่อันนี้ยังช่องหน่อยอยู่ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
แรงผมก็จะไปเปิดเบิ่งคือเก่า